ดีเจพุฒ พุฒิชัย ควงจุ๋ยวรัทยาอุ้มท้องโยเยี่ยมบ้านใหม่เจมส์เรืองศักดิ์ครูก้อยนัชชา มูลค่ากว่า 50 ล้านบาท เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่สมหวังกับการมีลูกหลังจากพยายามมาหลายปีกับคู่ของดีเจพุฒ พุฒิชัยกับจุ๋ยวรัทยา จนได้รู้จักกับครูก้อยนัชชาภรรยา เจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ที่มีประสบการณ์ผ่านการรักษาบุตรยากมาก่อน และเคยผ่านกระบวนการรักษามาแล้วทุกกระบวนการ ล่าสุดจุ๋ยวรัทยาถือโอกาสมาเยี่ยมครูก้อย และเยี่ยมชมบ้านใหม่ที่ทางเจมส์เรืองศักดิ์ยกเป็นของขวัญวันเกิดให้กับครูก้อย เมื่อต้นปีที่ผ่านมารวมมูลค่ากว่า 50 ล้านบาทที่เพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆตกแต่งเรียบเก๋สไตล์มินิมอลติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านเพื่อลดการใช้พลังงานไฟฟ้า โดยจุ๋ยรีบมาเยี่ยมก่อนทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เพราะเจ้าตัวเกรงว่าถึงเวลานั้นน่าจะเป็นคุณแม่ลูกอ่อนมาไม่ได้ เพราะตอนนี้ก็ใกล้คลอดเต็มทีครูก้อยจึงแจกสูตรเพิ่มน้ำหนักเบบีพีเจน้อยสมูทตี้โปรตีนเฟอร์ตี้กับเบอร์รี่นานาชนิด เร่งน้ำหนักลูกน้อยไปหนึ่งกลุ่มโดยครูก้อยได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมว่าแม่จุ๋ยอุ้มท้องโยมาเยี่ยมครูก้อยถึงบ้าน แม่บอกว่าเผื่องานขึ้นบ้านใหม่ จุ๋ยอาจไม่ได้มา เพราะลูกอ่อนน่ารักตลอด เลยให้สูตรเพิ่มน้ำหนักเบบีพีเจน้อยไปค่ะ ไตรมาสสุดท้ายใกล้คลอดเต็มทีแล้วต้องเร่งทำน้ำหนักลูกกันหน่อย